เลยค่ะข้าวแต่นหลายหน้าเลยนะคะ งาดำ น้ำตาลธรรมดา อันนี้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เมล็ดฟักทองค่ะ แอลมอนด์ อันนี้ เมล็ดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเคียร์จะกินดู อันนี้ก็เป็นน้ำตาลธรรมดา นี่แอลมอนด์น่ากิน มาค่ะเพื่อนๆ ชิมเลยว่าอร่อยไหม
Clear River
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เคียร์จะมารีวิวขนมค่ะ ขนมของฝาก จากนางฟ้าใจดี เนี่ยค่ะ เอ่อข้าวแต่นลุงแว่น ตาลุงแว่น มีหลายหน้าเลยค่ะนี่ค่ะ มีเมล็ดฟักทอง อันนี้เม็ดอะไรก็ไม่รู้ งาดำงาขาว นี่ค่ะ เคียจะมากินให้ดูค่ะ ว่าอร่อยไหม แกะเลย โอ้กรรไกรไม่คมเลย มีดดีกว่า มีดเลย กรรไกรตัดอะไรไม่เข้าเลย <laughs> อืม หอมค่ะ นี่ค่ะ มีหลายหน้าเลยค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดฟักทอง งาค่ะ งาขาวแล้วก็งาดำ นี่น่าจะเป็นอะไรคาราเมลหรือเปล่า แล้วก็อะไรอ่ะ ขาวๆเนี่ยแผ่นๆอ่ะ แอลมอนด์หรือเปล่า เนี่ย อันนี้เหมือน อ๋อ เป็นเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่ไม่ใช่ ไม่น่าจะเป็นเมล็ดทานตะวันนะ เนี่ย เม็ดอะไรก็ไม่รู้ แอลมอนด์ ฟักทอง งาดำ เดี๋ยวจะมาชิมเลยค่ะ ว่าอร่อยไหม อันนี้ก็เป็นน้ำตาลอย่างเดียว ชิมเลยนะคะ มาค่ะ ชิมเลย นี่ อันนี้ก่อนเลย งาดำ อืม กรอบอร่อย อร่อยหอมงาดำ แล้วก็งาขาว ต่อไป เมล็ดฟักทองค่ะ อืม อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวจะกินด้วยเหรอคะ เอาไปเมล็ดฟักทอง เอาไปเลย เมล็ดฟักทองก็อร่อยมันๆดี อันนี้น่าจะเป็นแอลมอนด์ ใช่เปล่าก็ไม่รู้ อืม อันนี้อร่อย อร่อยหอมๆมันๆ เหนียวเหนียวเหมือนคาราเมลอ่ะ อันนี้ไม่รู้เม็ดอะไรทานตะวันหรือเปล่าไม่รู้ อร่อยค่ะ ไม่น่าจะเม็ดทานตะวัน เม็ดอะไรไม่รู้ อันนี้เข็มไม่รู้จัก อันนี้ก็ใส่น้ำตาลธรรมดา อืม อร่อย หอมน้ำตาล ตัวแสบนี่ยุ่งจริงๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาชวนเพื่อนๆกินของฝาก จากนางฟ้าใจดี ข้าวแต่นสารพัดหน้าค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลีโอเร็ว จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บอ่ะ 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 จุ๊บอ่ะ จุ๊บอ่ะก่อน บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายเพื่อนๆแม่ดิลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม เออจุ๊บ